สวัสดีจ้าพบกับน้องอุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าเมื่อนี้น้องอุ้ยกับพาพี่พาน้องเฮามาหาไอ้อ้วนควายดอนคือเก่าจ้าไอ้อ้วนควายดอนเฮากะ มีควายแม่ลูกจ้ามาฝากพี่ฝากน้องเฮาคือเก่าล่ะจ้าเดี๋ยวเฮาไปพบปะกับไอ้อ้วนควายดอนกันเลยจ้าไปเบิ่งควายแม่ลูกจ้าว่าเป็นตาฮัก เป็นตาเลี้ยงซ้ำใดจ้าพี่น้องไปเบิ่งนำกันจ้า พี่น้องน้องอุ้ยกับไอ้อ้วนก็ได้มาเปิด ควายแม่ลูกจ้าหนึ่งโคมจ้าให้พี่น้องเขาได้รับชมแล้วผู้ใดมักฮักสนใจดักอยากได้ควายอันแม่นี่เนาะจ้าแม่ปุ้มปุ้ยนี่จ้าไปเลี้ยงกับลูกอ่ะ มือไว้กับฝ้าวกดโทรศัพท์เข้ามาหาไอ้อ้วนเขาได้จ้าเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันบ่อยอ้วน
นี่ครับเปิดตลอดยี่สิบสี่
จ้าบ่มีรถรับส่งไอ้อ้วนเขากะหารถรับส่งให้ได้จ้า
ครับ ครับผม
เมื่อนี้ก็ฝากพี่น้องเขาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิสิได้รับคลิปใหม่ๆจากช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับไอ้อ้วนกะลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าไอ้อ้วน
ครับผม
เธอคือได้ควายแม่เป็นตาฮักกับบัดที่นี่
ไม่แม่มันแล้วครับผมมันได้หกเดือนห้าเดือนกว่าหกเดือนละ
อืมมันได้ห้าหกสี่หกเดือนแล้ววะติจ้า
ครับแม่น
ห้าเดือนกว่า
น้ำเลี้ยงลูกมันออกเราไม่เห็นว่าติดอยู่ปลายหีนะ
อืม มึงแต่เต่านมเพิ่นดู
ครับ
เต่านมเพิ่นก็งามตัวนี่
ลูกเขาลูกลูกกับเขานมกินก็กินห่างๆมันบังคับแม่มันกินนมือยู่
อ ม ลูกเราได้จากเดือนแล้วจ้ะนี่
ลูกละเก้าเดือนครับผม
ลูกได้เก้าเดือน
ครับ
ตัวผู้
ก็ผูก
เดี๋ยวให้เบิ่งลูกก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเขาเข้าไปเบิ่งแม่มันลูกก็คือจังกินหญ้าดีแท้ละนี่
ครับ กินยาดีครับลูกกินยาดีมันมัน
ลูกจังไดมาโพนอ่างดีแท้
มันสิมันนมน่ะนะมันบ่ได้กินนมอิ่มนมแม่มันหนีแล้ว
อืม จ้า ได้เก้าเดือนแข้งขาใหญ่ดีเนาะ
ครับแข้งขาใหญ่ดี ลูกกัน
สูง สูงดีเด้นี่
กลมนะครับลูกกลม
อันนี้ถ้าพ่อกลม
ครับถ้าพ่อกลม
หางล่ามดีน้อยอ้วน
ครับหางล่ามดีครับ
กกหางเพิ่นดีดีจ้านี่กกหางควายหน่อยตัวนี้ดี ดีแห้งจ้านี่กกหางใหญ่จ้า แข้งขานี่ใหญ่มุกดีขนาดได้ขนาดเก้าเดือนนี่ กินหญ้าเลี้ยมหญ้าไม่มาโพดแท้ล่ะ เอาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งแม่ แม่เพิ่นจ้านี่ โอ้ยควายแม่นี่ซื้อแม่หยังจ้านี่ไอ้อ้วน
นี่ครับผม
นี่ล่ะ
ปุ้มปุ้ยครับ
แม่ปุ้มปุ้ย
ครับ
แม่ปุ้มปุ้ยท้องแล้ว
เข้าหกเดือนครับผม
จ้า ก็ซ้ำหกเดือนแล้วเนาะมันเหลือบ่หลายมือจ้าพี่น้อง
ครับเดี๋ยวจุที่หามือนี่แหละ
จ้า
เพราะว่าน้ำเลี้ยงลูกออกแล้ว
อุ้ย อืม แม่ปุ้มปุ้ยทำไมน่ารักจังเลยเบิ่งอ่างเพิ่นจ้าพี่น้องเบิ่งอ่างเบิ่งโพนเพิ่น
โอ้โห แข้งขาไง
หางลามดีเนาะ
เรียบดี
หางกะลามดี
ครับหางลำมันก็ได้ลูกตัวเดียวตัวสองมันค้านี่นะ
แข้ง แข้งขากะดี
มันมันมันลูกที
เอาเบิ้งหน้าเขาจ้าบัดนี้
หน้าเขา
เบิ้งหน้าเขาจ้า
เบื้องหน้าเขาเบื้องคูบเบื้องแผ่นหลัง
หน้าเขาเพิ่นจ้านี่อู้กกเขาใหญ่แฮง
ครับ
กกเขาใหญ่หัวกระโมงดี
ครับหัวหมูท้อง ดังเป๋ กินหญ้าดี
เบิ้งเหลี่ยมข้างหลังแล้วจ้าเบิ้ง
เบื้องค่าย
เบิ้งท้ายเบิ้งอันตะแคหลังแล้วจ้าพุ่น อันท้องห้าหกเดือนกับซ้ำนี่ส่วนมันแก่ไก่ออกไม่สิบ่หยวดลงดินพุ่นลือนี่แม่
แม่สิย่างปีนบ่บุ
เนาะป๊าดโถ
ครับผม
อัน ในท้องนี่ทับตัวใดไว้บ่เนี่ยอ้วน
ถ้าพ่อผมคือเก่าครับผม
โอ้ทับกลมทับพ่อกลมจ้า
ครับ ครับ
อ้วนเขาก็ทับพ่อกลมคือเก่า ควายแม่นี่นี่มีจุดเด่นหยังบ่เนี่ยไอ้อ้วนเว้าสู่พี่น้องเขาฟังแหน่
ฮะ
ความ
จุดเด่นก็ ขวนหัดไทยครับผม
จ้ะ
เอือกเคียงหนาเอือกเบื้องหนาเอือกเคียง
โอ้ อกบักเผาไหมพี่น้อง
เอออกหนาเอือกเคียงลำตัวเลือก
จ้ะ
หางลามขวนหัดไทยขวนดี
จ้ะกระบาลเขาดีเนาะ
นะ หน้าเขาหัวหมูท้องครับผมเป็นตะเลี่ยง
จ้ะ หู้
หู
พร้อม
หูพร้อม ครับ
ควายแม่นี่หู้
บ่หูบ่ได้
จ้ะ
บ่หูบ่ซื้อ
อ่องคอตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับผม
อัตลักษณ์ควายไทยครบ
ครับอัตลักษณ์ครบอยู่ครับ
จ้ะ เอาเฮากระวนเบิง
ครับ
ลักษณะสัดส่วนอัตลักษณ์ความโดดเด่นของเพิ่นทั้งแม่และลูกแล้ว
ต้นไล่ลูกมันมาใกล้ๆเพิ่งกันนะ
อัน
ต้องเสียงคอยบ่มาใกล้เมียมันวะ
ย้อน พี่น้องเฮาอยากหูราคาน้ำไอ้อ้วนดอกแม่จ้า
ราคาเลยครับ
จ้า
เจ็ดสิบสองครับผม
เจ็ดสิบสองจ้าเจ็ดสิบสองก็คือเจ็ดหมื่นสองพันเนาะไอ้อ้วน
เจ็ดสิบสอง เจ็ดหมื่นสองพัน
เจ็ดหมื่นสองพันก็คือแม่ลูกแล้วก็แม่กับมัน มันให้ว่าได้หาหกเดือนแล้วจ้านี่
ครับผม มันห่างหกเดือนแล้ว
แล้วลูกเพิ่นก็เป็นโตผู้
ครับ
แล้วความสูงแม่นี่เด้ไอ้อ้วน
ว่าไม่นี่สูง ผมวัดเบิ่งมันบ่ถึงร้อยสามสิบครับผมอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดกว่า
อืมจ้า
ครับ
ประมาณร้อยร้อยยี่สิบเจ็ดจ้า
กินหญ้าย่างเดี๋ยวลูกอะไรบ่ห่วง
อืม ปากลูกเพิ่นแม่ใหญ่ใหญ่
ครับ
ปากลูกแล้วใหญ่ดีคัก
ลูกพ่อแม่แม่พ่อลูก กินหญ้าย่างเดี๋ยว
พุ่นวนหากินแต่หญ้าเพิ่นนี่ เอาตามตามตามอัธยาศัยของเพิ่นซะควายหน่อยมันก็สิเป็นอย่างสั้นล่ะ
ครับ หีหีก็เหลี่ยมแล้วหีแม่น่ะ หีโยดแล้ว
อืมโยดโยดแล้วจ้า
ครับ
อายุควายอันตั้งครรภ์ก็สิ คันอายุประมาณนี้มันก็สิโยดออกให้เบิ่งเห็นได้ชัด
เรื่องอีกห้าหกเดือนก็ออกครับผมว่าถึงนั่นดอกที่ห้าเดือนนี่ก็ออกแล้ว
ประมาณสี่เดือนจ้าสี่เดือนกว่า
แม่นเดียว แม่น
สี่เดือนกว่าก็ออก
ใกล้ใกล้สิออกแล้ว
จ้ะ เอาเดี๋ยวอุ้ยทวนอีกรอบนึงควายแม่นี่เนาะจ้ะความสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบเจ็ดจ้ะร้อยยี่สิบเจ็ดเซนจ้ะ ราคาที่ไอ้อ้วนเขาเปิดไว้เนาะจ้ะแม่ลูกจ้ะลูกเป็นตัวผู้ ราคาที่เปิดไว้ห้องไว้เนาะจ้ะพี่น้องเจ็ดสิบสองหรือเจ็ดหมื่นสองพันจ้ะ
ครับเจ็ดหมื่นสองพัน
กะคือต่อรองกันได้เนาะจ้ะ
ครับต่อรองกันได้ครับผม
ต่อรองกันได้เว้าคุยกันได้จ้ะ
ครับคุยกันได้
คันบ่มีรถมีลากะ
แม่นไปส่ง
คุยกันได้จ้ะส่ง
ครับไปส่งได้
ได้ฮอดหมองฮอดบอลคือเก่าจ้ะ
ครับผม
เอาไอ้อ้วนเอาเบอร์โทรให้พี่ให้น้องเขาแน่
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปด
ห้าสี่เจ็ดแปดครับผม
ห้าสี่เจ็ดแปดจ้ะพี่น้อง
ครับผม
เดี๋ยวอุ้ยสิย่างบนให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้ะเบิ่ง อุ้ยเราก็ก็สมซื่อแท้
<laughs>
เนาะเป็น เป็นตาฮักไหม
นี่ยังปุ้ยปุ้ย
จ้า
<laughs>
สาวปุ้มปุ้ยผุนมึงแล้วยางโชว์ให้เขาเบิ่งเลยผุน
ครับผม
บ่น
เห็นว่าพอแห้งเลยล่ะ
อืม โอ้กินหญ้าดีพร้อมได้นี่
ครับ
กินหญ้าดี
จังว่ามันหกเดือนเจ็ดเดือนก็จะมีตัวมันหลายคนนี้เฮ็ดจังเลย
อืม
กินยาดีครับผู้ ผู้ใดก็เลี้ยงได้ผู้ยาผู้หญิงเด็กน้อยก็เลี้ยงได้ โอ้
จ้ะส่วนไอ้อ้วนเฮานี่ก็คือรับประกันตำหนิคือเก่าเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
ซื้อจากไอ้อ้วนนี่ก็คือบ่ต้องห่วงจ้ะว่า
ครับ
สิบ่รับประกันก็คือเฮารับประกันทุกโตเนาะไอ้อ้วน
ครับแมน
รับประกันตำหนิทุกโตจ้ะ
ขาบ่ทกครับหางบ่ดอกประกันตำหนิภายนอก ขาบ่ทกหางบ่ดอก
แข้งขาเพิ่นแม่ปีกขาเพิ่นเนาะใหญ่แฮง
แมนครับ
ปีกขาเพิ่นใหญ่นี่ล่ะจ้าลักษณะควายเป็นตาเลี้ยง เป็นตาหักพร้อม
ส่วนแข้งส่วนขาใหญ่หางลามหางลึกตะคักแบนด
จ้า อันี หางเรากับพัวดีดีเด้
ไปเรื่องต้น ต้นไปอีกแล้ว
จ้าควายแม่นี่แม่ปุ้มปุ้ยกับลูกเนาะจ้าแม่ปุ้มปุ้ยนี่ก็คือได้ลูก ตัวแรกจ้าตัวสองขาทองจ้า ตัวสองขาทองเด้อพี่น้องแม่ปุ้มปุ้ยเขาก็อายุประมาณสี่ปีจ้า ซื้อสองได้สามจ้าพี่น้อง พี่น้องน้องอุ้ยกับไอ้อ้วนก็ได้มาเปิด ควายแม่ลูกจ้าหนึ่งโคมจ้าให้พี่น้องเขาได้รับชมแล้วผู้ใดมักฮักสนใจดักอยากได้ควายอันแม่นี่เนาะจ้าแม่ปุ้มปุ้ยนี่จ้าไปเลี้ยงกับลูกอ่ะ มือไว้กับฝ้าวกดโทรศัพท์เข้ามาหาไอ้อ้วนเขาได้จ้าเปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมันบ่ไอ้อ้วน
นี่ครับเปิดตลอดยี่สิบสี่
จ้าบ่มีรถรับส่งไอ้อ้วนเขากะหารถรับส่งให้ได้จ้า
ครับ ครับผม
เมื่อนี้ก็ฝากพี่น้องเขาจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิสิได้รับคลิปใหม่ๆจากช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนลจ้ามื้อนี้น้องอุ้ยกับไอ้อ้วนกะลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ